สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะ วันนี้ก็เป็น Day ทู เนอะของงานแฟนมีต ที่ มาเก๊าเนาะวันที่สองแล้ว วันแรกจบไปอย่าง happy ending เนาะทั้งคนดูแล้วก็น้องหลิงน้องออมก็ดูท่าก็แบบเป็นการแสดงแฟนมีตที่ดูมีความสุขอะนะ ของอร่อยก็เพียบ แล้วยิ่งกับน้องหลิงนี่เป็นสไตล์ที่ชอบกินอยู่แล้วด้วย แล้วแบบของที่พี่สาวจีนจัดมาให้คืออย่างดีอะนะคะ น้องออมก็เช่นกัน เห็นพี่หลิงมีความสุขกินอิ่มนอนหลับ นะคะ น้องออมก็มีความสุขไปด้วย อะไรน้องออมแสดงตอนไหนแหมก็แสดงบนเวทีเมื่อวานก็แสดงออกมาหมดแล้วอะนะคะ รักล้นใจขนาดนั้นอะชงกันไปชงกันไป คราวนี้มาดูปฏิกิริยาพี่สาวจีนหลังจากที่ได้ดูงานแฟนมีตครั้งล่าสุด Day One เมื่อวาน เรียกได้ว่ายังคงพี่หลิงน้องออมเนี่ยยังคงตกแฟนพี่สาวจีนได้อย่างต่อเนื่องนะ ยังมีคนทยอยเข้าด้อมอย่างแบบสดๆร้อนๆก็มี หลายคนนะบอกว่าสารภาพว่าโดนน้องออมตกตั้งแต่งานรับปริญญาที่ผ่านมาเนี่ยแหละ เนาะเรียกได้ว่ายังคงมากันเรื่อยๆเขาก็คงแบบเห็นงานรับปริญญาใครทำไมมัน เด็กคนนี้มันดูน่ารักจังทำไมคนจีนอะไรเปย์ให้อย่างหนักก็เลยเอ้ามาดูหน่อยเอาโดนตกเข้าไปเลยค่ะอ่ะมาไล่เรียงกันค่อยๆดูกันไปแต่ละคอมเมนต์เลยเนาะก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนโดนตกมาจากไหนกันบ้างแล้วโดนตกมานานเท่าไหร่แล้วนะคะอ่ะมาดูคนแรกเลยค่ะเป็นคนเริ่มเปิดประเด็นนี้นะบอกว่า เอาจริงๆนะเธอตั้งแต่ฉันมีชีวิตมาหลายสิบปีแล้วเนี่ยฉันไม่เคยไปไล่ตามดาราคนไหนเลยนะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันเลยที่ฉันน่ะมาตามไล่ดวงดาว และเป็นดาราไทยด้วยอ่ะนั่นก็คือหลิงออมนั่นเองถ้ามาดู คลังภาพฉันตอนนี้ในมือถือนะมีแต่รูปหลิงออมเต็มไปหมด ฉันตอนนี้ทำได้แค่แอบซ่อนตัวอยู่ในผ้าห่มแล้วก็ดูหลิงออมอ่ะฉันป่วยจิตหรือเปล่าอ่ะฉันซีเรียสนะเว้ยนี่เขาเปิดประเด็นมาอย่างนี้โคตรน่ารักเลยนะคะบอกว่า คลังภาพก็คือรูปในมือถืออ่ะมีแต่รูปน้องหลิงน้องออมอ่ะถ้าทำมือถือหายนี่เขาอาจนึกได้ว่าน้องหลิงน้องออมเป็นเจ้าของโทรศัพท์นะเนี่ยอันนี้แซวนะอ่ะถัดมาถัดมาอีกคนนึงบอกว่าเอาจริงเธอเธอไม่ได้ป่วยจิตอะไรหรอก ฉันโดนตกมาเดือนกว่าแล้วยังเลิกไม่ได้เลยลืมตาตื่นขึ้นมานะเอาแต่ปัดโทรศัพท์มือถืออะดูแต่น้องหลิงน้องออมนะคะอันนี้คือเขาสมาชิกใหม่ new member นะ newbie newbie เพิ่งมาโดนตกเดือนกว่านี้เองนะ อ่ะถัดมาเลยค่ะเขาบอก เธอแค่หนึ่งเดือนฉันโดนมาห้าเดือนแล้ว ห้าเดือนแล้วก็ตั้งแต่ใจซ่อนรัก on air เนอะประมาณเดือนเจ็ดใช่ไหมคะนี่เดือนสิบสองก็นั่นแหละ พร้อมๆกันพี่สาวไทยเริ่มก่อนด้วยซ้ำใช่ไหมตั้งแต่ใจซ่อนรักยังไม่ on เลยใช่ไหมเนาะใครโดนตกตั้งแต่ใจซ่อนรักยังไม่ on โอ้โหคุณนะคะเป็น member อะไรเขาเรียก member อะไรอ่ะอันนั้น newbie แล้วอันนี้อะไรอ่ะ oldie หรอไม่ใช่แล้วไปกันใหญ่ก็คือรุ่นเดอะรุ่นเดอะในในฐานะแฟนคลับหลิงออมนะไม่ได้หมายถึงอายุจริงนะหมายถึงว่าการเป็นแฟนคลับนะคะอาอาถามต่อมา เขาบอกว่างี้ มันมีความสุขมากเลยนะที่ได้เดินตาม ไล่ตามดวงดาวเขาใช้คำว่าไล่ตามดวงดาวไล่ตาม star อย่างเงี้ยแล้วแบบได้ดูแต่ละไทม์ไลน์ของน้องหลิงน้องออมคือติดตามทุกฝีก้าวว่างั้นเขาบอกมันเป็นความสุขมากๆนะคะ คนนี้แหละคนนี้แหละคนต่อไปคนนี้แหละเขาบอกว่า เอาจริงๆฉันน่ะมาตกอยู่ในด้อมนี้ตอนงานรับปริญญาน้องออมอ่ะ น้องหลิงน้องออมน่ารักมากนะคะเอออันนี้บอกว่าโอ้ยเธอเธอลองไปดูก่อนหน้านะน้องหลิงน้องออมตอนที่แบบ ยังไม่ค่อยแน่ใจที่แฟนๆยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาว่าเขาใช่ของกันและกันหรือเปล่าอ่ะก็บอกตอนนั้นสนุกกว่าตอนนี้อีกเธอเหมือนตอนนี้แต่ละคนแบบเทใจให้ร้อยทั้งร้อยว่าใช่แล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกตอนที่ยังลุ้นอยู่ว่าใช่ไม่ใช่อะไรสนุกกว่านั้นอีกไปลองไล่ดูคลิปเก่าๆนะเออคนนี้คนนี้ตัวตัวประมาณว่าตัวมัมตัวแม่ตัวมัมตั้งแต่แบบดั้งเดิมดั้งเดิมนะคะแฟนคลับดั้งเดิมเลย อันนี้บอกว่าเธอเธอโดนพิษหลิงออมเขาให้แล้วล่ะโดนตกนะคะโดนยาพิษหลิงออมเขาให้แล้วนะคะหลายคนโดนไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ นี่เขาบอกเอาจริงๆฉันก็ไม่นึกเลยนะว่าตัวฉันเองจะต้องมาเป็นอะไรอย่างนี้ แต่เร็วๆเนี้ยฉันได้พบน้องหลิงน้องออมฉันก็เลยเกิดความรู้สึกที่อยากจะไล่ล่าสตาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือหลายคนก็เหมือนพี่สาวไทยเนาะ เลิกติดตามดาลงดาราวงการบันเทิงอะไรไปแล้วไม่ได้ดูหนังดูละครอะไรหรอกแต่พอมาเจอน้องหลิงน้องออมก็เลยเอ้าฉันมาอยู่ด้อมนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ เขาบอกว่าเอาจริงที่ฉันเคยจิ้มมาก่อนหน้านั้นแต่ละคู่นั่นน่ะของปลอมหมดไม่มีใครที่แบบเป็นแฟนกันจริงๆเลยนะ เออเธอก็อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะตามน้องเขาแล้วมีความสุขก็ตามไปเหอะจะจริงจะจิ้นจะปลอมจะอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่ตอนนี้รู้แต่ว่ามันมีความสุขที่ได้ตามน้องเขาก็พอแล้ว นะเออก็แค่นี้แหละค่ะความสุขของติ่งถ้าเห็นน้องเขาแบบอยู่ด้วยกันแล้ว เออมันมีโมเมนต์จิ้นจิ้นฟินฟินหวานหวานมันพอใจแล้วนะคะเหมือนกันเหมือนกันอืมอันนี้เออคนนี้ก็มายอมรับเหมือนเอเลยเขาบอกว่าเหมือนกันเธอเหมือนกันฉันก็เป็นอย่างนั้น นะคะเขาบอก เธอเอาจริงนะฉันก็ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมดแหละ เป็นครั้งแรกที่มาไล่ตามสตาร์คือมาไล่ตามดาราไทยอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ละคนก็แบบงงพฤติกรรมตัวเองไงว่าฉันผิดแปลกหรือเปล่า เอาจริงมันช่วยไม่ได้หรอกอาการเนี้ย เพราะมันเป็นความชอบมาจากก้นบึ้งของหัวใจของแต่ละคน รักษายากอาการเนี้ย อันนี้คือคนมีประสบการณ์บอกมาก่อนนะคะ เธอสบายใจเลยชิวๆเธอไม่ใช่คนเดียวหรอก คนนี้คือคล้ายๆว่าอยู่มาก่อนฉันรู้แล้วหลายคนเป็นเหมือนกันเหมือนที่พวกเราก็รู้ถ้าดูคลิปเอก็จะรู้ว่าแต่ละคนเขาโดนอย่างนี้กันทั้งนั้นก็เลยไม่ค่อยแปลกใจนะคะว่าผิดปกติอะไร นะเขาบอกเธอไม่ใช่เธอคนเดียวหรอกผ่านมาครึ่งปีแล้วยังอยู่ที่เดิมเดินเป็นวงกลมหลิงออมเนี่ย ไม่ได้ไปไหนกับใครเขาเลย อันนี้ความคอมเมนต์พี่สาวจีนนะ เอออันนี้คนนี้อีกคนหนึ่งนะเขาบอก ในฐานะคนรุ่นหลังยุคเจ็ดศูนย์ เจ็ดสิบเลยนะคะ ฉันก็ชอบทั้งคู่เหมือนกันนะ ดูทีทีเมื่อไหร่นะ คือว่างเมื่อไหร่เป็นไถทีทีอ่ะเออนั่นนะคะ เขาบอกเขายุคเจ็ดสิบยุคเจ็ดสิบก็จะเลขห้าเลขหกอะเนาะค่ะอันนี้บอกว่า ฉันก็เหมือนกันอะฉันป่วยเป็นอะไรปะเนี่ยป่วยด้วยโรคหลิงออมนะคะโดน เชื้อหลิงออมเขาให้ถ้าพูดอย่างนี้ เธอฉันก็ดูมันทุกวันนั่นแหละไม่มีอะไรฉันก็ไถไปไถมาอยู่อย่างเงี้ย นะ แต่ละคนก็แบบ เออมา confirm ว่า คนเปิดกระทู้เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรหรอกเขาเป็นกันมานานแล้วด้วย ใจร่มๆใจร่มๆเธอไม่ได้ป่วยอะไรนะ เอาจริงใครเข้าด้อมนี้ก็ โดนกันทุกคนแหละนะ เธอไม่ได้ป่วยหรอก แต่ว่าเธอเป็นโรคหลิงออมแค่นั้นเองเอาไม่ได้ป่วยแต่เป็นโรคโรคหลิงออมนั่นเองนะคะบอกเธอเชื่อมั่นตัวเองเลยฉันน่ะเป็นแม่ของลูกแล้วนะ ฉันก็เป็นอาการเดียวกับเธอนั่นแหละ เออนะคะ เออเธอเอาจริงนะ ฉันอะ ไปเจอหลิงออมอะในทีทีใช่ป่ะตอนแรกอะนะ ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรดูไปดูมามาเป็นเดือนแล้วเนี่ยตกลงไปในหลุมหลิงออมเข้าอย่างจังเลย เป็นเดือนกว่าแล้วเนี่ยยังออกไปไหนไม่ได้เลย ยังขุดมาจากหลุมไม่ขึ้นเลย นะคะ ก็ฮาฮาเนอะฮาฮาเขาบอกว่าเฮ้ยเธอก็เป็นแม่คนเหมือนฉันเลยอะเราเป็นประสบการณ์เดียวกันเลยอีอีประมาณนี้ประมาณว่าเออฉันก็ไม่ได้เป็นคนเดียวนะเว้ยคนอื่นเขาก็เป็นกันนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแค่น้ำจิ้มก่อนที่ Day ทู นะแฟนมิตมาเก๊าจะเริ่มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสองรอบจะมีอะไรเหมือนหรือแตกต่างก็คงมีเหมือนแหละแต่แตกต่างไหมอันนี้ไม่รู้แต่ถ้าแตกต่างได้นี่จะมันมากเลยนะเพราะว่ามันหมายถึงอะไรรู้ไหมหมายถึงว่าครั้งหน้าถ้าเกิดน้องหลิงน้องออมไปจัดแฟนมีตที่ไหนแล้วจัดสองรอบอ่ะมันจะดึงดูดให้คนเข้ามาซื้อบางทีจะคนเดิมคนเดิมๆคนเดียวกันนี่แหละจะซื้อทั้งสองรอบเพราะว่าการแสดงมันไม่เหมือนกันแล้วมันจะเป็นเสน่ห์ของตัวน้องด้วยแต่ว่าน้องก็จะงานหนักขึ้นไงใช่ไหมก็ไม่รู้สิเดี๋ยวมารอดูกันละกันว่าอย่างเพลงที่น้องร้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรแตกต่างจาก Day Day one หรือเปล่ามาลุ้นกันมาลุ้นกันแต่คิดว่าสไตล์น้องหลิงน้องออมน่าจะมีอะไรพิเศษ special ให้แฟนๆแต่ละรอบไม่เหมือนกันนะเป็นการดึงผู้คนอะดึงผู้ชมดึง เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้ล่ะก็เดี๋ยวมารอดูกันละกันว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆรอบสองดีเอ่อ Day ทู หรือเปล่านะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ใครจะมาสารภาพอีกไหมว่าเพิ่งโดนตกมาห้าเออว่าเพิ่งโดนตกมาเดือนกว่าๆหรือว่าโดนตกมาตั้งห้าหกเดือนแล้วมาครึ่งปีแล้วนะมาสารภาพกันได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านวันนี้ได้ชมแฟนมีตหลิงออมนะ Day ทู กันอย่างมันๆเลยมีความสุขเลยโดนพิษหลิงออมเข้าไปอีกเลยนะโดนให้หนักๆเลยยาถอนพิษนี้ก็ต้องรอน้องหลิงน้องออมเท่านั้นละค่ะที่จะเป็นคนถอนให้พวกเราเนาะโอ้โหอ่ะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ